ที่ตอนนี้เนี่ยยังมีสถานการณ์ที่ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ ก็คือว่ามีผู้ชายเนี่ยเกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงกราดชาวบ้านแถวนั้นเสียชีวิตไปแล้ว สาม คนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ เหตุการณ์นี้ค่ะผู้ชายคนนี้ยิงชาวบ้านนะคะ ในพื้นที่หมู่บ้านกรุงเพชรซอยสี่ตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี เสียชีวิต สาม คนตำรวจอยู่ระหว่างปิดล้อมค่ะ เหตุเกิดตั้งแต่ช่วงบ่ายๆที่ผ่านมา มาจนถึงตอนนี้เลยนะคะ ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงสี่สิบ เนี่ยทีมข่าวในพื้นที่รายงานว่าตำรวจยังเข้าไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ไม่ได้ เพราะว่าผู้ชายคนนี้ยังใช้ปืนยิงขู่ถ้าเกิดว่าเห็นตำรวจเข้าไปในระยะใกล้ ตอนนี้ก็คือเน้นให้คุณแม่ของผู้ชายคนนี้ช่วยเกลี้ยกล่อมหน่อย แต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่ยอมโทรหาแม่ตามที่แม่เนี่ยพยายามจะบอกลูกชาย ส่วนสาเหตุที่ก่อเหตุก็คาดว่าเป็นเพราะว่าวันนี้ผู้ก่อเหตุต้องไปขึ้นศาล ปมทะเลาะวิวาทกับผู้เสียชีวิตสองรายแรก คือผู้เสียชีวิตสองรายแรกเนี่ยเขาอยู่หอพักตรงข้ามกับบ้านผู้ก่อเหตุค่ะ ทีนี้ก่อนหน้านี้เขาเคยมีเรื่องทะเลาะกันก่อน มือยิงใช้ปืนไปตบหัวผู้เสียชีวิต ผู้ตายก็เลยไปแจ้งความวันนี้ศาลนัดไปให้ไปพร้อมกันทั้งสองฝ่าย
ครับ
ล่าสุดมีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีกสองราย ก็รวมบาดเจ็บตอนนี้สี่รายนะคะ เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือ ส่วนเสียชีวิตก็คือสามราย ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการอพยพเด็กเล็กประมาณ สี่สิบ คนออกจากศูนย์เด็กเล็กที่อยู่ใกล้เคียงโดยด่วนออกหมดแล้วนะคะ ผู้ปกครองมารับออกไปหมดแล้ว
ครับ
แล้วก็มีรายงานด้วยว่าผู้ชายที่ก่อเหตุนั้นเป็นอดีตทหารพราน
ครับ
แล้วก็มีคดียาเสพติดด้วยค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเราจะไปติดตามความคืบหน้ากับผู้สื่อข่าวของเราคุณสุนิสาอ่วมมาตอนนี้อยู่ในสายแล้วคุณสุนิสาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆสี่สิบรายเนี่ยออกจากพื้นที่ครบทุกคนยังครับ
ตอนนี้ออกหมดแล้วค่ะ
ครับคือหลังจากที่ออกจากศูนย์พักพิงเด็กเนี่ยศูนย์เด็กเล็กเนี่ยแล้วไปอยู่ที่ไหนครับหรือว่ากลับบ้านเลย
กลับกลับบ้านเลยค่ะ มีผู้ปกครองมารับกลับบ้านหมดแล้วค่ะ
ครับ
ตอนตอนนี้มาที่ผู้ก่อเหตุกันบ้างนะคะ
อ่า
ตกลงคุณแม่ได้เกลี้ยกล่อมหรือยังคะ
คุณแม่เกลี้ยกล่อมไปสองรอบโดยใช้โทรโข่งค่ะ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนำไปนะคะ แล้วก็ให้ไปเกลี้ยกล่อม แต่ว่าลูกชายเขาก็ยังไม่เห็นโทรศัพท์กลับมาที่แม่ค่ะ
ค่ะ คุณสุนิสา ตอนนี้เจ้าหน้าที่จะมีการยกระดับในการเข้าไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุยังไงไหมคะ
ตอนนี้ยังคงอยู่บริเวณโดยค่ะ เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยยังใช้อาวุธปืนยิง ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ ก็ยิงยิงสองนัด แล้วก็คาดว่าน่าจะมีผู้บาดเจ็บเพิ่มอีกสองราย
ค่ะ
เนื่องจากว่าผู้บาดเจ็บที่ที่เพิ่งถูกยิงเนี่ยค่ะ เขาได้โทรศัพท์เข้าน้องชายของคนที่เสียชีวิตที่อยู่หน้าบ้านของผู้ก่อเหตุนะคะ เขาโทรมาบอกว่าเขาโดนยิง ได้รับบาดเจ็บอยู่อยู่ในบ้านนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า
หมายความว่า
ค่ะ
ค่ะหมายความว่าตอนนี้ยังช่วยผู้บาดเจ็บรายล่าสุดออกมาไม่ได้เหรอคะ
ยังหาไม่เจอค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อเมื่อสักครู่เนี้ค่ะตำรวจก็ได้อ่างัดฝ้าด้านหลังของบ้านนะคะ เข้าไปพร้อมกับเพื่อเพื่อที่เข้าไปดูผู้บาดเจ็บตามที่น้องชายของผู้เสียชีวิตบอกนะคะ แต่ว่าเข้าไปในบ้านแล้วยังหาไม่เจอค่ะ
อือหือ
ยังไม่ทราบจากไหน
ครับ อ่า
อุ้ย
อืม
ทีนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านต้นมะม่วงเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้มีการอพยพออกจากพื้นที่หรือยังครับคุณสุนิสา
อืม
ก็ชาวบ้านก็อยู่ในบ้านปกติอะค่ะ ไม่ไม่ได้ออกมาเลย แต่ว่าก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยังอยู่ในพื้นที่เป็นกำลังอยู่ในที่อย่างแน่นหนา
ครับหมู่บ้านต้นมะม่วงมีกี่หลังคาเรือนครับ
อืม
ไม่ไม่ใช่บ้านต้นมะม่วงค่ะ เป็นหมู่บ้านกรุงเพชรค่ะแต่ว่าอยู่
อ่าค่ะ
อ๋อ
บนต้นมะม่วงค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะหมู่บ้านนี้คืออยู่กันหนาแน่นไหมคะ
มีค่ะ เป็นเป็นหมู่บ้านจัดสรรค่ะ
เอ่อเจ้าเจ้าหน้าที่ยังไม่ประกาศให้อพยพเหรอคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่นะคะอ่ะอย่างนี้ทุกคนก็คืออยู่ในบ้าน
เพราะเพราะว่าทุกคนยังอยู่ในบ้านไม่มีใครกล้าออกมา เนื่องจากว่ากลัว กลัวแบบว่าพอมีความเคลื่อนไหวแล้วเขาจะยิงออกมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
กลัวโดนลูกหลงอะนะคะ
คุณสุนิสาตอนนี้ตั้งแต่คุณสุนิสามาถึงที่เกิดเหตุจนถึงขณะนี้เนี่ยพอจะประมาณการได้ไหมว่าคนร้ายนี่ยิงออกไปประมาณกี่นัดแล้วเพื่อประเมินว่ากระสุนใกล้จะหมดหรือยังอะค่ะ
ใช่ โอ้ เยอะมากค่ะ
โอ
อ้
เยือะมากแต่
ม
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเขามีกระสุน
นับไม่ถ้วนว่างั้นเถอะ
ครับ
ใช่ค่ะค่ะ
คุณสุนิสาครับตั้งแต่ตั้งแต่ที่ตำรวจเข้าไปปิดล้อมแล้วพาคุณแม่มาเกลี้ยกล่อมเนี่ยเท่าที่สังเกตด้วยตาเปล่าเห็นท่าทีของผู้ก่อเหตุพยายามที่จะเหมือนจะอ่อนลงไหมฮะหรือยังไงเอ่ย
จริงๆก็ คือตรงจุดเกิดเหตุไม่ไม่มีใครเข้าไปได้เลยค่ะ
อืมเขา
อ๋อ
ว่าแต่ว่าตำรวจนะคะ
เขาค่ะ
เข้าไปบริเวณหน้าปากซอยเท่านั้นเอง เขาก็จะยิง
ครับ
อ๋อ
มาเลย
อ๋อแล้วเขามีการสื่อสารอะไรออกมาบ้างไหมคะว่าเขาต้องการอะไรอยากได้อะไร
อ๋อ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อก็คือเห็นตำรวจปั๊บยิงสวนออกมาก่อนเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเขาส่งข้อความไปหาเพื่อนเขาเขาบอกว่าลาก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อา อ๋อ
อืม ตอนนี้สื่อเข้าไปใกล้ได้ที่สุดแค่ไหนคะคุณสุนิสาคะ
เพื่อน อยู่อยู่ซอยหนึ่งถัดมาค่ะถึง
ครับ
อ๋อค่ะ
ซอยถัดมานะคะ เข้าไปไม่ได้เลย
ค่ะ
อ๋อจากปากซอยในจุดที่ตำรวจอยู่แล้วก็สื่อมวลชนอยู่เนี่ยห่างจากตัวบ้านของผู้ก่อเหตุไกลไหมฮะคุณสุนิสา
ก็คือมีบ้านมีบ้านกั้นไว้อะค่ะ
ครับ
ค่ะหมู่บ้านจัดสรรก็จะมีเป็นซอยกั้นกั้นกั้นใช่ไหมคะเราก็จะอยู่อีกซอยถัดมาจากซอยของบ้านผู้ก่อเหตุค่ะ
ค่ะ
ครับ
ในบ้านของผู้ก่อเหตุนี่เราพอทราบไหมคะว่าเขาอยู่คนเดียวหรือว่ามีใครคนอื่นอยู่ในบ้านด้วยไหมคะ
ตอนตอนนี้เดียวค่ะ จากที่กันเขาใช้โดรนบินนะคะก็จะเห็นว่าเขาอยู่บริเวณชั้นสองของตัวบ้านนะคะ
ค่ะ
อืม
โดยถืออาวุธปืนด้วย
อืม
ครับ
ส่วนบริเวณบ้านก็จะมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามรายยังคงอยู่บนบนถนนหน้าบ้านนะคะ
อ๋อ
โอ้โห
ตรงนั้นก็
โอ้โฮ
เข้าไปได้เลย
ค่ะ
อ๋อค่ะ
คุณสุนิสาตอนนี้เมื่อคุณแม่ของผู้ก่อเหตุมาเจรจาไม่เป็นผลพอจะทราบไหมคะว่าจะมีการติดต่อใครเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัวคนอื่นๆมาช่วยเจรจาเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนตอนนี้ยังเลยตอนยังเลยค่ะ
เอ๊ะตอนนี้ค่ะ
ตอน นี้แม่คน
มีข้อมูลล่าสุดบอกว่าเขาเป็นอดีตทหารพรานด้วยเหรอคะ คุณสุนิสาพอทราบไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับครับเอาละครับขอบคุณครับคุณสุนิ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
สาครับ
ค่ะ
อ่าตอนนี้มันมีรายงานเข้ามาแบบนี้แล้วก็ตรงกับที่คุณสุนิสาเรียนเมื่อสักครู่ว่ามีคนถูกยิงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอยู่บริเวณบ้านผู้ก่อเหตุนะคะแต่ว่ายังไม่สามารถช่วยนำตัวออกมาได้เพราะว่าผู้ก่อเหตุอยู่บนชั้นสองล่าสุดจึงมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้ประสานเป็นรถหุ้มเกราะเข้ามานะคะก็คือจะขับรถหุ้มเกราะเข้าไปเลย
อ่าเดี๋ยว ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ
อืม
เพื่อไปนำตัวผู้บาดเจ็บนี้ออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะเดี๋ยวรอติดตามปฏิบัติการนี้
ครับแต่ว่าเป็นยุทธวิธีของตำรวจนะครับอยู่ระหว่างเข้าไปปิดล้อมบ้านหลังนี้เพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมให้ผู้ก่อเหตุเข้ามามอบตัวแต่ประเด็นสำคัญคือว่าเขามีอาวุธปืนเพราะฉะนั้นเจ้า
ค่ะ
อืม
หน้าที่ต้องปฏิบัติการด้วยความระมัดระวังนะฮะ
ค่ะแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกต
อืม
ครับ
ว่าอาจจะต่างกับกรณีของสารวัตรคลั่งก่อนหน้านี้ที่สารวัตรคลั่งจริงๆยังไม่ได้ยิงใส่คนทั่วไป
อ่า ครับ
แต่ว่าในรายนี้เนี่ยมีการยิงใส่บุคคลอื่นจนมีผู้เสียชีวิตแล้ว
เนี่ยฮะ
นี่นะคะ
อืม
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้